พี่เขามาแล้วอ่ะ
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เคยได้ยินคำนี้ไหม ดันได้อายอด
ฮะ
ลุยเลยจ้า
ได้เป็นไงเป็นกันวันนี้ฉันต้องไปสารภาพรักกับพี่สแตมให้ได้
ดีมาก
ดีมากค่ะซิส
นี่แหละเพื่อนฉัน
ทำได้พอใจ
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลาง
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
นี่แก ฉันถามแกจริงๆนะ เมื่อไหร่แกจะสารภาพรักกับพี่เขาอะ
โอ้ย
ใช่ใช่นี่ก็ปีสี่แล้วนะ
โอ้ยพวกแก ฉันไม่กล้าถ้าฉันสารภาพรักไปแล้วพี่เขาไม่ชอบฉันขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
เนี่ย ก็มัวแต่เป็นอยู่แบบนี้ไง แกไม่กลัวว่าพี่เขาจะไปเจอผู้หญิงดีๆแบบฉันแล้วไปหลงรักก่อนหรือไง ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ๊ย
พี่เขามาแล้วอ่ะ
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เอาไงแล้วแกช่วยคิดหน่อยด
เคยได้ยินคำนี้ไหม
ิ
ดันได้อายอด
ฮะ
ลุยเลยจ้า เอ้าอีนี่
เอ้า นางหมูนี่ เอ้า พวกนี้คนอุตส่าห์ช่วย เนี่ย พอใจ เพื่อนฉันเอง มันน่ะเป็นคนขี้อาย มันแอบชอบพี่สแตมมาตั้งแต่ปีหนึ่ง จนตอนเนี้ย พี่เขาอยู่ปีสี่แล้ว มันยังไม่กล้าสารภาพรักกับพี่เขาเลย ฮ่า
เออแกเออ
นี่แกแกดูอะไรวันนี้แกไปดูคู่เตะบอลไหม
ไหน โอ้
เดี๋ยว
อหย่าง
อะไร เป็นไร
เป็นอะไร
ฉันลืมไปวันนี้ผู้เตะบอลนี่แกฝากหน่อยนะ
เอ้า เอ้า
ไป
เดี๋ยว
อะไรวะ
ไปกับฉันเร็ว
เอ้า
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 แกไม่ต้องไปเดี๋ยวแกแย่งซีนพวกฉันไปเร็ว
เอ้าเดี๋ยวดิพวกแก เอ้า ฉันก็ต้องไปส่งงานให้เนี่ยนะ เฮ้ย
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิน ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปรียม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เออพี่คะขอ
เฮ้ยสแตมป์มองยืนอะไรอยู่วะ ไปดิ
เออไปเดี๋ยวนี้แหละ
เร็ว เอ้า หยิบน้ำผิดขวดนี่
จะข้ามยังไงดีเนี่ย
เออหนูเป็นไรหรือเปล่า จะข้ามถนนเหรอ
ค่ะ
ให้พี่ช่วยไหมเดี๋ยวพี่พาข้าม มาจับมือกัน เดี๋ยวดูรถก่อนนะ มา อืมถึงแล้ว
เอ่อ ขอบคุณค่ะพี่คนสวยหนูไปกันนะคะ
เอา เอ้า
เฮ้ยตัวแสบไปไหนนะ
พี่สแต
เอ้าตัวเล็กไปไหนมาเนี่ย
ม อ๋อ ก็เมื่อกี้มีพี่สาวคนสวยพาหนูข้ามถนนมาด้วยแหละ พี่เขานะ ทั้งสวยทั้งใจดี ถ้าพี่สแตมอะได้แฟนแบบนั้นมาเป็นแฟนนะ โอ้ยหนูคงดีใจมากเลยแหละ
ใช่เหรอ
หนูจะได้เลิกห่วงพี่สแตมสักที
จริงเหรอ
ใช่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 
เอ้ย
เออนี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
เอ่อพี่
เฮ้ย เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ได้คุยอีกแล้ว
ไอ้หนู
อืม
เป็นไงบ้าง
โอ้ย
อุ้ยสวีทวิดิว
โอ้ย ยิ้มหวานยิ้มหวาน
สวีทบ้าเลยฉันยังไม่ได้คุยกับพี่เขาสักคำเลย
แน่ อีกแล้ว
โอ้ยกระเทยเซ็ง
ทั้งชาติอะแก
โอ้ยแกก็ดูดิพอฉันน่ะคุยพี่เขาก็ไปตลอดเลยอ่ะ
แล้วเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่แกจะได้สารภาพรักสักทีเนี่ยพรุ่งนี้พี่เขาก็จบแล้วนะแล้วทีนี้แกทำไง
ฉันไม่รู้อ่ะ
อย่ามาเสียใจที่หลังกันละกัน
ไปเถอะ
ไปหิวแล้วอะ โอ๊ยเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยรู้แล้ว
ฉันร้อนเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ฉันก็ร้อนเหมือนกันแหละ
นี่ว่าแต่ยังไงวันนี้นะหล่อนก็ต้องไปสารภาพรักกับพี่สแตม
ฮะ
ใช่ใช่ฉันเบื่อที่แกจะต้องมาเพ้อให้ฉันฟังทุกวันทุกวันนี้ฉันรำคาญ
เข้าใจไหม ใช่มัวแต่พร่ำเพ้อพรรณนาอยู่นั่นแหละพอเจอหน้าทีไรนะวิ่งหลบวิ่งหนีบ้างแหละหลบตาบ้างแหละอะไรของหล่อนเนี่ยฮะ
นี่พวกฉันก็อุตส่าห์สร้างสถานการณ์ให้แกตั้งหลายอย่างไม่เห็นจะสำเร็จสักที
โอ้ยพวกแกก็ก็ฉันไม่กล้า
ถ้าครั้งนี้นะ อย่าพูดอย่างนี้นะ แกเป็นเพื่อนฉันไหม ถ้าครั้งนี้แกไม่สารภาพรักนะ ฉันจะหนีไปมีผู้แล้วฉันไม่อยู่กับหล่อนแล้ว
ได้เป็นไงเป็นกันวันนี้ฉันต้องไปสารภาพรักกับพี่สแตมให้ได้
ดีมาก
ดีมากค่ะซิส
นี่แหละเพื่อนฉัน ไป
ได้เวลาหาผัวค่ะ
ทำได้พอใจ
เอ้านั่นมันพี่สาวคนสวยนี่นา เฮ้ยเฮ้ยพี่สาวคนสวยต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยแย่แล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงนะมึง
พี่สาวคนสวยพี่ส คนสวยอย่าเพิ่งไปค่ะ
น้องน้อง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นก่อนค่อยๆพูด
คือพี่หนูอ่ะพี่หนูอ่ะพี่สแตมอ่ะ เขาไม่ได้เป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นแค่เพื่อนกันนะคะแบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้ว พี่สาวคนสวยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ
รู้แล้ว พักเหนื่อยก่อน
ตะลุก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 
สองสาม
อือหือ
คนนี้คนนี้หน่อย
เยอะไปไหมอ่ะวันนี้เยอะไปไหมอ่ะ
เออใช่ใช่
ดูดูดูพี่มีใครมาเปล่ามีใครมาเปล่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดู
เอ้ย หุยอะไรอ่ะ โอ้ย คือ
คือ
ว่า ยินดีด้วยนะคะพี่สแตม
ได้คุยกันสักทีนะครับน้องพอใจ
ฮะ พี่
ลมช่วย
รู้จักชื่อหนูได้ไงอะคะ
จากดินแดนทางเหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
อ่ะนี่พี่ให้ขนม
ขอบคุณค่ะพี่สาวคนสวย
เดี๋ยวพี่ พี่ไปก่อนนะ
นวลน้อง
เฮ้ยตัวเล็ก ไปไหนมาเนี่ยวิ่งไม่เห็นพี่เลยอ๋อ
อ๋อ นี่พี่สแตมเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมพี่สาวคนสวยเขาสวยมากเลยใช่ไหมเนี่ยเขาให้ขนมหนูมาด้วยนะ
อืมขนมอะไรเนี่ย
กี่ ไม่ติด
พัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ไม่มีให้
อ่ามามากลับบ้านก่อนไป
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ